こんにちはสวัสดีครับ ช่องปลาวาฬไทย มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในหัวข้อสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนิฮงโงโนเรกุชิเกน N5 นะครับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายของโมจิโกยนะครับเป็น EP ที่ 4 นะครับสินเสจะเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ EP นี้จะเป็นหัวข้อนะครับความเหมือนในรูปประโยคนะครับ ประโยคที่มีความเหมือนกันที่มีความคล้ายกัน และมี แนวทางไปทิศทางเดียวกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ一緒に出かけませんかนะครับ ไปข้างนอกด้วยกันไหมคำว่า出かけませんเป็นการรูปประโยคชักชวนใช่ไหมครับชักชวนแบบถามเจตจำนงนะครับรูปแบบถามเจตจำนงนะครับ จะตรงกับสำนวนไหนนะครับ出かけますเนี่ยมีความหมายว่าออกไปข้างนอก ถ้าถามเป็น出かけませんかเป็นการ ถามเจตจำนง ชักชวนแบบถามเจตจำนงนะครับทำไมถึงใช้รูปประโยคปฏิเสธนะครับ การใช้รูปประโยคปฏิเสธเนี่ยจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยสามารถ ตอบ ทั้งประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธได้ จึงทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดใจในการตอบปฏิเสธนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการถามเจตจำนงที่สุภาพที่สุดก็คือถามด้วยรูปประโยคปฏิเสธนะครับ และทีนี้ข้อที่ 1บอกว่า一緒に電話をかけましょうนะครับโทรศัพท์ด้วยกันไหมนะครับ一緒に絵を描きましょうคิดวาดภาพด้วยกันไหม一緒に外へ行きましょうไปข้างนอกด้วยกันไหม一緒に家にいましょうอยู่บ้านด้วยกันไหมสำนวนคำว่า出かけますเนี่ยจะเป็นสำนวนการออกไปทำธุระหรือออกไปข้างนอกนะครับ จะมีก็หมายถึงการออกไปข้างนอกคือ外へ行きましょうนี่คือ3บาท นะครับはい2番田中さんはごちそうさまと言いましたคุณธนากะบอกว่า นะครับ พูดว่านะครับごちそうさまごちそうさまใช้ในตอนไหนครับ ใช้ในตอนรับประทานอาหารเสร็จจะมีความหมายว่าขอบคุณในอาหารมื้อนี้ที่ลำบาก เพื่อฉันนะครับ ซึ่งเป็นการใช้ในตอนที่รับประทานอาหารเสร็จนะครับ จึงตรงกับคำว่าอะไรครับ อิชิบะ田中さんは家へ帰りますนะครับคุณธนากะกลับบ้านกลับบ้านแล้วพูดว่าอะไรครับทาไดมะตรงนี้จะใช้คำว่าทะ ไดมะ นั่นเองจะแปลว่ากลับมาแล้วนะครับนะครับ จะใช้คำว่าทาไดมะนะครับกลับบ้านแล้ว ธนากะซังว่าไคชัยกิมัสตะนะครับคุณธนากะไปบริษัท ไปบริษัทต้องบอกว่าอะไรครับ เราจะไปข้างนอกแล้วจะไปบริษัทเราต้องกลับมาไหมกลับมาบ้านไหมตรงนี้จะต้องบอกว่า อิเตกิมัสอิเต กิมัสนะอิเตกิมัส อิเตกิมัส ไปเดี๋ยวมานะครับหรืออิเตไมริมัสก็ได้นะครับไมริมัสไมริมัส ไมริมัสเป็นคำถ่อมตนของคำว่าคิมัสนะครับไมริมัสอิเตไมริมัสหรืออิเตกิมัสนะครับ田中さんはどこかへ行きましたคุณธนากะไปที่ไหนสักแห่งการที่ไปไหนสักแห่งก็ออกไปข้างนอกบ้านแล้วกลับมาอยู่ดีก็คือต้องใช้สำนวนเดียวกันก็คืออิเตกิมัสและอิเตไมริมัสนะครับส่วนประโยคนี้นะครับ田中さんはご飯を食べましたคุณธนากะกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วต้องพูดสำนวนนี้ครับごちそうさまでしたนะครับก่อนกินข้าวต้องพูดว่าอะไรครับอิทาดากิมัสอิทา ดา กิมัสนะครับจะพูดว่าอิตาดากิมัสโตอิมัสนะご飯を食べる前にご飯を食べる前にご飯を食べる前にนะครับจะพูดว่า อิตาดากิมัสตอน จะกินข้าวนะครับご飯を食べる前にนะครับข้อนี้จึงเป็นข้อย่งปากนะครับ はい友達に本を借りましたขอยืมหนังสือจากเพื่อนตรงข้อไหนครับ วิธีการ ใช้คำว่าขอยืมเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตอะไรไหมสังเกตตรงที่ว่าอันนี้กริยาเขาใช้วัตถุจีว่าวัตชินิโฮโง คาชิมัสคาชิมัสแปลว่าอะไรครับให้ยืม เพื่อนให้ยืมหนังสือแก่ฉัน นะครับ คาริมัสตรงกับคำว่าคาชิมัสถ้านักเรียนสังเกตดูดีว่าถ้าเขาใช้คำตรงข้ามนักเรียนแค่เปลี่ยนแค่อะไรครับกำลองให้เป็นประธาน ส่วน ประธาน ก็จะกลายเป็นกำลองประโยคนี้ประธานผู้พูดคือผู้พูดเพราะฉะนั้นประธานคือวัตชินั่นเองเห็นไหมฮะกำลองจึงเป็นวัตชินะครับจึงเป็นข้อนี้นะครับ ส่วนตัวนี้คือโทจิการะโฮโง ไคมาชิตะซื้อหนังสือจากเพื่อนโทจินิโฮโง คาอิชิมาชิตะนะครับคาอิชิแปลว่าคืนหนังสือให้เพื่อนนะ โทจิวะโฮโงคุเรมาชิตะเพื่อนให้หนังสือแก่ใครแก่ฉันนะครับเพื่อนไม่ได้ให้แต่เราขอยืมก็คือเพื่อนให้ยืมครับให้ ต่อมาครับ ยันซังวะเบงเกียว อุเชรุฮิโตเดส คุณยันเป็นคน สอน หนังสืออันนี้สำนวนนี้จะแปลว่าเบงเกียวโอเชรุฮิโตแปลว่าสอนหนังสือในสำนวนไทยนะครับแปลว่าสอนวิธีการเรียนสอนการเรียน นั่นเองก็คือสอนหนังสือนั่นเองนะครับยันซังวะเซนเซเดสแน่นอนเราคนที่สอนหนังสือก็คืออาจารย์นะครับยันซังวะกากุเซเดสก็คือนักเรียนนะครับยันซังวะไคชัยเดสคุณยันเป็นพนักงานบริษัทยันซังวะอิชาเดสคุณยันเป็นคุณหมอนะครับ はい5番นะครับここはコーヒーや紅茶を飲むところที่นี่เป็นสถานที่ดื่มกาแฟและชาฝรั่ง สถานที่อย่างนี้เขาเรียกว่านะครับ 喫茶店นะครับ 喫茶店คือ coffee shop ส่วนอันนี้คือここは病院郵便局ですคือไปรษณีย์ นะここはプールก็คือสระว่ายน้ำここは学校ですที่นี่คือโรงเรียนนะครับはい次ต่อไปครับ私は料理が下手ですคำว่า下手แปลว่าอะไรครับไม่เก่งนะครับฉันทำอาหารไม่เก่ง เพราะฉะนั้นทำไม่เก่งก็คือตรงกับคำว่านะครับคำว่าโจสึแปลว่าอะไรครับฉันทำอาหารโจสึแปลว่าเก่งเพราะฉะนั้นสำนวนคำตรงข้ามของคำว่าโจสึก็คือเฮตะเพราะฉะนั้นมีความหมายเดียวกับคำว่าโจสึจ้าอาริมาเซน นะครับแปลว่าไม่เก่งสำนวนเดียวกันครับ นะครับ ฉันทำอาหารไม่เก่งนะครับเฮตะแปลว่าไม่เก่งในภาษาไทยไม่มีคำตรงข้ามคำว่าเก่งนะครับ ก็คือ ครับจึงใช้รูปประโยคปฏิเสธนั่นเองนะครับก็คือแต่ภาษาญี่ปุ่นมีคำตรงข้ามนะครับก็คือเฮตะตรงกับคำว่าโจสึ เดวะอาริมาเซนโจสึเดวะคำว่าเดวะมีความหมายเดียวกับคำว่าจะนะครับจะใช้ คำไหนก็ได้แต่ใน ตำราเราเคยอาจจะเรียนคำว่าจาอาริมาเซน ก็มีความหมายเดียวกับเดวะอาริมาเซนนะครับ ครับここは病気の時来るところですที่นี่คือ สถานที่มาตอนป่วยสถานที่มาตอนป่วยก็ต้องเป็นอะไรครับ 病院คือข้อ1ครับ病院อันนี้อีกนิบังคือここは学校ですโรงเรียนここは図書館ですก็คือหอสมุดここは交番です交番หมายถึงป้อมตำรวจนะครับป้อมตำรวจ ให้จาก8番นะครับข้อที่8ครับあの映画はあんまり面白くないですครับ ภาพยนตร์เรื่องนั้นไม่ค่อยสนุก คำว่า面白いแปลว่าสนุก น่าติดตาม สนุกน่าสนใจนะครับเป็นจะใช้ในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สนุกจึงตรงกับคำว่านะครับ น่าเบื่อคือซึมาราไนนะครับซึมาราไนก็คือ ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าเบื่อซึมาราไนน่าเบื่ออาบุไนแปลว่าอันตราย นิยากะแปลว่าคลึกครื้น ทานุชิแปลว่าสนุกแบบเพลิดเพลินครับอันนี้เป็นสนุก แบบน่าสนใจน่าติดตามนะครับหรือน่าหรือขำลักษณะสนุกแบบขำอะไรเงี้ยนะครับจะใช้คำว่าโอโมชิโร่นะครับแต่ทำรูปประโยคปฏิเสธก็คือโอโมชิโร่กุไน ซึ่งตรงคำว่าซึมาราไนที่แปลว่าน่าเบื่อนะครับน่าเบื่อนี้ไม่ใช่รูปประโยคปฏิเสธนะเป็นรูปประโยคบอกเล่าของเขานะครับน่าเบื่อถ้าเป็นรูปประโยคปฏิเสธก็คือซึมารานะคือไนแปลว่าไม่น่าเบื่อนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับไอ้ชื่อบาง毎日駅まで歩きましたเดินถึงสถานีทุกวันคำว่าทุกวันจะมีความหมายถึงอะไรครับที่เป็นกิจวัตรเป็น ประจำถูกต้องไหมสำนวนนี้จะมีความหมายเขาจะตีความคำว่าไมนิจินั่นเองนะครับโตกิโดกิ เอกิเด เอกิมาเดอารุกิมัสใช่ไหมครับเดินถึงสถานีโตกิโดกิแปลว่าบางครั้งบางคราวบางครั้งบางคราวนี่จะตรงกับสำนวนว่าทามานิ ทามานิทามานิแปลว่านานๆที นะครับอิซึโมะแปลว่าปกตินะปกติหรือประจำนะครับอันนี้มีความหมายเดียวกับคำว่าไมนิจินะครับเป็นปกติเป็นประจำนะครับโมจิโร่แปลว่าแน่นอนลักษณะคำว่าชัวร์นะครับชัวร์หรือแน่นอนนะครับ ดัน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 แปลว่าทีละเล็กละน้อยมีความว่าเรื่อยๆมีการเปลี่ยนแปลง ทีละเล็กละน้อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับดันดันนะครับ ไอ้ใช่ จูบะข้อสุดท้ายนะครับ 玄関が広くて綺麗ですคำว่า玄関หมายถึงที่ไหน ทางเข้าบ้าน玄関เนี่ยจะเป็นที่เวลาบ้านญี่ปุ่นเนี่ยจะแบ่ง玄関เป็นที่สำคัญเลยเป็นที่ก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยพอเปิดประตูมาจะไปอีก ขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่งที่ต่ำลงไประดับคือระดับเดียวกับประตูนะครับจะทำเป็นส่วนมากเป็นระดับเดียวกับประตูนะครับแล้วค่อยเป็นก่อนจะขึ้นบ้านก็ทำเป็นอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาให้สูงกว่านิดนึงนะครับเพื่อที่จะก้าวขึ้นมาได้ตรงนั้นบริเวณนั้นไว้ที่สำหรับถอดรองเท้านะครับหรือเก็บรองเท้านะครับหรือเก็บไปพวกร่มพวกอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าทางเข้าบ้านนะครับที่บ้านญี่ปุ่นจะมีทุกหลังนะครับเขาเรียกว่าเก้งกังเก้งกังก็ตรงกับคำว่า เอียโน อิริคุจิทางเข้าบ้านนะครับทางเข้าบ้าน อิโรคุเตะนะครับ เอียโนนากะแปลว่าภายในบ้านเอียโนไดโตโกโรแปลว่า ครัว ในบ้านเอียโน โอเตอะไรโอเตอะไรก็คือห้องน้ำอีกสำนวนหนึ่งนะโอเตเตหมายถึงมืออะไรหมายถึงล้าง เดี๋ยวจะใช้คำว่าล้างมือนะครับก็คือห้องน้ำมีความหมายว่าห้องน้ำอีกสำนวนหนึ่งคำว่าห้องน้ำมีสำนวนอะไรบ้างมีโทอะไรครับโทอิเละนะครับโอเตอะไรโทอิเละนะครับแล้วก็ มีหลายคำนะ ก็อย่างเช่น เคโชชิสึเคโชแปลว่าที่ล้างหน้าอะไรเงี้ยแต่ส่วนมาก N5 เขาจะออกให้แค่โอเตอะไรกับไทเลแค่นี้นะครับครับ ขอให้นักเรียนนะครับ วันที่ไปสอบขอให้ พยายาม ตั้งใจทำแล้วก็ ทำอย่างมีสมาธินะครับและอีกสำคัญหนึ่งเราต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับทำข้อละประมาณเท่าไหร่ นะครับ ขอให้นักเรียน ทำข้อสอบให้ได้นะครับแล้วก็ สู้ๆนะครับกลับมาที่กุดาไซนะ แล้วก็อย่าลืมกด ให้กำลังใจ กด subscribe นะครับให้เซนเซนะครับแล้วก็กดแชร์ให้เซนเซด้วยเพื่อเป็นกำลังใจใน EP ต่อไปนะครับ EP ต่อไปหลังจากสอบเสร็จแล้วเซนเซจะมาสอนในเรื่องการใช้คำวิเศษ ซึ่งเป็นคำที่ คนไทยเราเนี่ยจะใช้น้อยมากแล้วก็ใช้ผิดๆถูกๆนะครับและทีนี้ ในสำนวนของภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำพวกคำวิเศษเนี่ยเยอะด้วยเพื่อบอกถึงความรู้สึกต่างๆได้นะครับขอให้นักเรียนสอบให้ได้นะครับสู้ๆนะครับ ไปมา เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับจะมาแต่เนี่ย